สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทาง FC หมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ ออกมาสะใจกันเลยนะครับ เกิดอีหยังขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC หมอลำสาว โพสต์สะใจทันที หลังหมอลำสาวกล้าทำสิ่งนี้ทำอะไรนะครับการสืบเนื่องมาจากประเด็นนี้นะครับที่ทางหมอลำสาวนะครับก็คือคุณพอพอนะครับ ที่ก่อนหน้านี้เพิ่นได้มีการฟ้องแล้วก็มีการแจ้งความนะครับ ทาง FC นะครับ ที่ไปด่าไปว่าเพิ่นนะครับก็คือแจ้งความกับฟ้องนี่ค่อนข้างหลายคนอยู่นะครับ บัดที่นี่นะครับทางป้าหนิงนะครับพอได้ทีก็ออกมาโพสต์นะครับ ถึงประเด็นนี้นะครับ ซึ่งป้าหนิงแล้วโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ โพสต์ว่าฮัลโหลฮัลโหลนะครับ ชาวด่าพอพอเกิดอะไรขึ้นช่วงนี้พวกชาวด่าพอพอรู้สึกจะเงียบเงียบซาซาไปนะว่าสันเดครับพี่น้องนะครับ เกิดอะไรขึ้นมามาลุกมาทำเก่งต่ออย่าหยุดอย่าถอยนะครับ ก็คือบอกง่ายๆนะครับ เอาตรงๆ ก็ออกมาประชดประชันนั่นแหละครับ บอกว่าคือพากันเงียบแท้คือบ่ปากดีอีกแท้ประมาณนะครับ หลังจากที่ทางคุณพ่อพอเพิ่นได้มีการแจ้งความแล้วก็ได้มีการฟ้อง FC นั่นแหละครับ เพิ่นก็เลยออกมาโพสต์แซะโพสต์ประชดประชันนะครับ อย่าพากันเงียบปากดีอีกที่ล่ะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มี FC ของทางหมอลำสาวนี่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละครับพี่น้องหลายๆท่านก็สะใจหลายๆท่านก็บอกว่าเป็นจังใดล่ะปากดีนะครับพอเจอหมายศาลพอเจอเขาแจ้งตำรวจนะครับก็เงียบกันเลยเนาะประมาณเนี่ยครับพี่น้อง แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาเป็นน้ำเด้อครับผมเพราะว่าเป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนแค่นั้นนะครับแล้วกันในเพจป้าหนิงส่วนมากก็เป็น FC ของทางคุณพ่อพออยู่แล้วนะครับ ท่านแรกนะครับเพิ่นคอมเมนต์นะครับบอกว่า ปากดีโดนของจริงเงียบเลยนะครับ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง และเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้นะครับ สมแล้วที่โดนต้องเอาให้หนักๆนะครับ FC ท่านนี้กับประชดประชันนะครับ บอกว่า สงสัยอิ่มข้าวสากอยู่ หรือว่ากลัวหมายศาลไปหาจ๊ะนะครับแล้วก็ท่านต่อมาบอกที่เงียบๆน่าจะไปอยู่โรงพักกันค่ะนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านนี้บอกว่า โดนฟ้องแถมลูกผัวด่าอีก อยู่ดีไม่ว่าดี เกลียนด่าคนนั้นคนนี้ดีนักนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้าย ขออภัยครับ ท่านสุดท้ายบอกว่า จริงค่ะป้า ตอนนี้ไม่รู้หายหัวไปไหนหมดนะครับก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม FC หมอลำสาวได้ทีนะครับ ออกมาโพสต์สะใจกันใหญ่นะครับ บอกว่าหายหัวไปไหนกันหมดนะครับ อย่าเงียบออกมาปากดีกันอีกสิ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ